สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับ กับเจ้า CB1300 นะครับ ก็วันนี้นะครับเรามีอะไรอีกหนึ่งชิ้นที่จะนำมาติดตั้งนะครับนั่นก็คือแร็คท้ายนะครับ อันนี้นะครับแร็คท้ายของเรานะครับ อันนี้เป็นแร็คท้ายตรงรุ่นนะครับนะเป็นของ Honda นะครับนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ได้เป็นมือสองมาเนาะเห็นไหมครับ อุปกรณ์ก็จะมีขายึดอะไรมาเสร็จสรรพนะครับนะ แต่การใส่เนี่ยมันไม่ได้ใส่แค่วางลงไปนะครับจะต้องมีการดัดแปลงเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าต้องทำอะไรบ้างครับ นะครับ ในการดัดแปลงนะครับ จะมีขาตัวนี้นะครับ ขาตัวนี้นะครับ จะต้องเจาะบังโคลนขึ้นมานะครับ ก็คือตรงนี้ นะครับ จะต้องเจาะรูตรงนี้นะครับนะเขาจะมีตำแหน่งไว้ให้เจาะอยู่แล้วนะครับ เพื่อที่ว่าขาเนี้ย จะได้สอดขึ้นมาจากด้านล่างได้แบบนี้นะครับนะ ตัวนี้ก็จะยึดน็อตตรงนี้นะครับ กับตรงนี้นะครับ มีรูอยู่พอดีเลยนะครับ เห็นไหมครับ มีหูตรงนี้นะครับ แล้วก็มีตรงนี้ นะครับนะอยู่นี้พอดีเลยเดี๋ยวเรามาดูกันครับ วิธีการเจาะติดตั้งต้องทำยังไงบ้างครับ ต่อมานะครับ ในการติดตั้งนะครับ เราจะต้องถอดชิ้นท้ายออกทั้งหมดนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มจากจับหลังนะครับ นะ จับหลังแล้วก็เอาตัวปิดออกก่อนนะครับ นะงัดออกมาเลยนะครับ จะเจอน็อตนะครับ ทั้งสองข้าง นะ ถอดจับหลังออกมาก่อนนะครับ ครับหนึ่งข้างนะครับ ข้างหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ โอเค นะครับ ต่อมานะครับเราก็ถอดน็อตนะครับนะน็อตชุดสีด้านบนนะครับ สี่ตัวตรงนี้นะครับ นะครับ นะครับ ต่อมานะครับด้านล่างนะครับ จะมีกิ๊บพลาสติกทั้ง4ตัวนะครับ นี่นะครับ ทั้ง2ฝั่งนะครับ ฝั่งละ2ตัว นะครับกิ๊บตัวนี้มันเป็นไขควงนะครับ ให้เราค่อยๆไขออกมานะครับ เบาๆนะครับ แล้วก็พอไขมาเสร็จก็ใช้มือดึงออกนะครับ จะดึงออกได้แบบนี้นะครับ นะ ต้องเบานิดนึงนะครับ นะครับ นะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งนะครับ เราก็ทำการ ถอดออกมาให้เรียบร้อย นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับ เราก็สามารถยกท้ายออกได้แล้วนะครับ นะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือปลั๊กไฟท้ายนะครับ นะ ถอดด้วยนะครับ โอเคนะครับ ถอดแล้วนะครับ ตัวนี้ต้องถ่างออกดีๆนะครับ ออกยากอยู่นะครับ โอเคนะครับ ชิ้นท้ายออกมาแล้วนะครับ ก็ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูในส่วนของใต้บังโคลนนะครับ เห็นไหมครับ จะมีจุดอยู่2จุดนะครับ นะด้านล่างเป็นจุดไว้เจาะนะครับนะ ตรงเนี้ยเราจะใช้วิธีการเจาะแบบไหนก็ได้นะครับ เจาะให้มันพอดีเนี่ยครับ ดูรูวงกลมเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้วิธีการใช้สว่านเจาะนะครับไล่เบอร์ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อาจจะเจียแต่งเก็บเอานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปเจาะกันเลยครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเจาะเลยนะครับนะผมจะใช้เป็นตัวเล็กก่อนนะครับ ใช้ตัวเล็กเจาะก่อนนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนขนาดไปเรื่อยๆครับ โอเคนะครับรูใหญ่แล้วนะครับ แล้วเราก็นำมาเทียบดูก่อนนะครับว่าขนาด ได้ไหมนะครับอันนี้จะต้องขยายอีกนะครับยังไม่พอนะครับ เดี๋ยวเราเอาตัว เจียแต่งมาขยายอีกนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะทำการถอดบังโคลนหลังนะครับนะโดย ขันน็อตสองฝั่งออกนะครับมีเบอร์8นะครับแล้วก็ของผมเป็นหกเหลี่ยมด้านหลังเนี่ยนะครับ นะเพื่อที่จะได้หย่อนบังโคลนลงไปได้นะครับ คลายออกนะครับ ตัวนี้จะมีชุดสายไฟนะครับก็ปลดออกก็ได้นะครับนะหรือไม่ปลดก็ได้นะครับจะวางบนนี้แล้วกันนะครับ ก็บังโคลนนะครับ นะครับแล้วก็คลายน็อตด้านข้างครับเบอร์10นะครับน็อตยึดบังโคลนนะครับนะทั้งสองข้างนะครับ คลายออกนะครับ ออกแล้วนะครับตอนนี้ นะครับบังโคลนเราสามารถ ดึงลงมาได้แล้วนะครับนะเดี๋ยวนี้เราก็ทำการเจาะวัดต่อไปนะครับ ต่อมานะครับรูที่เราได้เจาะไว้แล้วนะครับทั้งสองรูเนาะ อันเนี้ยนะครับจริงๆอ่ะมันจะต้องขยายถึงวงใหญ่เลยนะครับนะเพื่อที่ว่าเหล็กมันจะ โผล่ออกมาพอดีนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ นะครับเครื่องเจียนะครับเจียออกนะครับแล้วค่อยๆเจียไปนะครับให้สวยงามนะครับ ค่อยๆดูไปนะครับ เนี่ยเดี๋ยวตัวนี้มันจะต้องโผล่มาเลยนะครับ นะจะต้อง ไปอีกยาวไกลเลยนะครับ เริ่มใกล้จะได้แล้วนะครับอีกนิดนึงนะครับ เราลองเสียบดูจากด้านบนนะครับเห็นไหมครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับมันจะออกมาประมาณนี้ นะครับโอเคครับฝั่งนี้ได้แล้วครับเดี๋ยวทำอีกฝั่งหนึ่งครับ โอเคครับประมาณนี้ครับ นะครับต่อมานะครับเราจะทำการยึดขาตัวนี้นะครับ นะเป็นขายึดด้านล่างนะครับ เดี๋ยวใส่ฝั่งนี้ก่อนก็ได้ครับ นะ ใส่น็อตนะครับ นะน็อตจะมี2ตัวนะครับ มีตัวเล็กตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวใส่ฝั่งนี้ก่อนครับ ล็อกน็อตยึดอีกตัวนะครับ นะครับ หลังจากยึดน็อตเสร็จเรียบร้อยครับมาดูงานกันครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้เราเจาะก็จะพอดีเลยนะครับก็จะมีขา คู่นี้ เป็นเดือยโผล่ออกมานะครับ เพื่อที่จะรองรับคานอีกตัวหนึ่งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับ นะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะใส่บังโคลนกลับเข้าที่เดิมนะครับ นะ ยึดน็อตให้เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับจัดสายไฟนะครับ ใส่น็อตตรงนี้แล้วนะครับก็ใส่น็อตข้างต่อเลยนะครับ จะมี2ตัวนะครับ สีเงินนะครับ หัวเบอร์8นะครับตัวยาว แล้วก็สีดำหัวเบอร์8นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ สองฝั่งนะครับ นะครับแล้วก็จะมีเบอร์10นะครับ หัวโยงโคนนะครับตรงนี้นะครับ โอเคครับทุกตัวก็ขันให้แน่นนะครับ นะครับต่อมานะครับเลยทำการใส่ชุดสีด้านท้ายนะครับ เสียบปลั๊กไฟท้ายให้เรียบร้อย นะครับ โอเค นะครับ ก็ ชุดสีนี้ต้องใส่ดีๆนะครับ โอเคครับประมาณนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวยึดน็อต นะครับ ต่อมานะครับสุดท้ายแล้วนะครับเราใส่ชุดสีเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการติดตั้งตัว แหลกของเรานะครับนะโอเคครับ อันนี้วางกันรอยไว้ก่อนนะครับ โอเคถือมาพาถือหน่อย โอเค ใส่บูทใส่น็อต ตรงนี้นะครับ ในส่วนของชิ้นส่วนของตรงนี้นะครับถ้าเป็นบูทของเขาเองนะครับ มันจะมีฟองน้ำ มาให้นะครับเราไม่ต้องมานั่งจัดบูทนะครับมันจะง่ายกว่านะครับแต่อันนี้เรา ได้มาแบบนี้นะครับ เป็นมือสองเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเราใส่น็อตนะครับ ไขน็อตให้เรียบร้อย
เดี๋ยวรถเสร็จยังไง
นะครับ โอเคครับขันให้แน่นนะครับ ต่อมานะครับเราใส่คานชิ้นนี้นะครับ นะ คานชิ้นนี้นะครับเป็นคานรับน้ำหนักของแหลกนะครับ เราวางเข้าไปเลยนะครับ น็อตด้านล่างก่อนครับ ตัวนี้นะครับจะขันยึดเข้ากับ ชุดขาที่เราใส่ตอนแรกนะครับขาด้านในนะครับ นะ เดี๋ยวเราขันให้พอ ตึงมือก่อนนะครับเราใส่น็อตข้างๆเลยครับ นะครับ ถ้าเรามองง่ายๆนะครับชุดขาตัวนี้นะครับจะรับน้ำหนัก แหลกณจุดนี้นะครับนะ ซึ่งจะทำให้ มีความแข็งแรงมากขึ้นตรงด้านหน้านี้จะไม่เป็นภาระมากนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไขอีกฝั่งหนึ่งครับ โอเคครับ เดี๋ยวพอทีนี้เราก็ย้ำน็อตในจุดต่างๆนะครับ ด้านล่างนะครับ ย้ำนะครับ ด้านซ้ายด้านขวานะครับ ก็ย้ำ จุดลึกยึดหลักอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับในเมื่อเราใส่ จุดเชื่อมต่อเยอะนะครับให้เรายังไม่ต้องขันแน่นนะครับทั้งหมดนะครับ ให้มันขยับได้สักนิดหน่อยก่อนนะครับแล้วเราค่อยใส่ทั้งหมดนะครับ โอเคครับ แล้วก็ย้ำเข้าไปนะครับ นะครับสำหรับการติดตั้งแหลกในรถ CB1300 นะครับตอนนี้ก็ได้เสร็จสิ้นแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันครับนะรายละเอียด นะ อันนี้ยึดครบนะครับตรงนี้ก็ยึดแล้วนะครับด้านใต้ยึดแล้วนะครับนะเห็นไหมครับ นะ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของงานแหลกนะ ก็รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ผมชอบส่วนตัวด้วยนะครับก็ทรงมันสวยดี นะครับแล้วก็ มันเต็มดีนะครับประมาณนี้ครับ ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ผมจะใส่อะไรชิ้นไหนต่อก็รอติดตามนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ